อนิจจสูตร ว่าด้วยการละความพอใจในสิ่งที่ไม่เที่ยง ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่ง นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดประทานพระวโรกาส โปรดแสดงพระธรรมเทศนาโดยสังเขปแก่ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจมั่นคงอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุสิ่งใดแลเป็นของไม่เที่ยง เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ภิกษุก็เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อโดยพิสดารได้อย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง ข้าพระองค์ควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงอรรถแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้แล ดีแล้ว ดีแล้ว ภิกษุ เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างดีแล้ว ภิกษุ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย เธอพึงทราบ อรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อ โดยพิสดารอย่างนี้เถิด ก็ภิกษุรูปนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย อนิจจสูตรที่4จบ ทุกขสูตร ว่าด้วยการละความพอใจในสิ่งที่เป็นทุกข์ ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่ง นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดประทานพระวโรกาส โปรดแสดงพระธรรมเทศนาโดยสังเขปแก่ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจมั่นคงอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุ สิ่งใดแลเป็นทุกข์ เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ภิกษุ ก็เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณเป็นทุกข์ ข้าพระองค์ควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงอรรถแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้แล ดีแล้วดีแล้วภิกษุ เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างดีแล้ว ภิกษุ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณเป็นทุกข์ เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย เธอพึงทราบอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้เถิด ภิกษุรูปนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกขสูตรที่5จบ อนัตตสูตร ว่าด้วยการละความพอใจในสิ่งที่เป็นอนัตตา ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่ง นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดประทานพระวโรกาส โปรดแสดงพระธรรมเทศนา โดยสังเขปแก่ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจมั่นคงอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุธรรมใดแลเป็นอนัตตา เธอควรละความพอใจในธรรมนั้นเสีย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ภิกษุ ก็เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นอนัตตา ข้าพระองค์ควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงอรรถแห่งพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้แล ดีแล้ว ดีแล้ว ภิกษุ เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าว อย่างย่อโดยพิสดารอย่างดีแล้ว ภิกษุ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เป็นอนัตตา ควรละความพอใจในธรรมนั้นๆเสีย เธอพึงทราบอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้วอย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้เถิด ภิกษุนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย อนัตตสูตรที่6จบ อนัตตนิยสูตร ว่าด้วยการละความพอใจในสิ่งมิใช่ของตน ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่งนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดประทานพระวโรกาส โปรดแสดงพระธรรมเทศนา โดยสังเขปแก่ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจมั่นคงอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุ สิ่งใดแลมิใช่เป็นของตน เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ภิกษุ ก็เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้ว อย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ มิใช่เป็นของตน ข้าพระองค์ควรละความพอใจ ในสภาวะนั้นๆเสีย ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงอรรถ แห่งพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอย่างย่อ ได้โดยพิสดารอย่างนี้แล ดีแล้ว ดีแล้ว ภิกษุเธอรู้ซึ้งถึงอรรถ แห่งคำที่เรากล่าวอย่างย่อ โดยพิสดารอย่างดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณมิใช่เป็นของตน เธอควรละความพอใจในสภาวะนั้นๆเสีย เธอพึงทราบอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้วอย่างย่อ โดยพิสดารอย่างนี้เถิด ภิกษุรูปนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย อนัตตนิยสูตรที่7จบ รชนิยสัณฐิตสูตร ว่าด้วยการละความพอใจในสิ่งจูงใจให้กำหนัด ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่ง นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดประทานพระวโรกาส โปรดแสดงพระธรรมเทศนา โดยสังเขป แก่ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจมั่นคงอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุ สิ่งใดแลจูงใจให้กำหนัด เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ทราบแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ทราบแล้ว ภิกษุ ก็เธอรู้ซึ้งถึงอรรถ แห่งคำที่เรากล่าวแล้วอย่างย่อ ได้โดยพิสดารอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ล้วนจูงใจให้กำหนัด ข้าพระองค์ควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงอรรถ แห่งพระดำรัส ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอย่างย่อ ได้โดยพิสดารอย่างนี้แล ดีแล้วดีแล้วภิกษุ เธอรู้ซึ้งถึงอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้วอย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างดีแล้ว ภิกษุ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ล้วนจูงใจให้กำหนัด เธอควรละความพอใจในสิ่งนั้นๆเสีย เธอพึงทราบอรรถแห่งคำที่เรากล่าวแล้วอย่างย่อได้โดยพิสดารอย่างนี้เถิด ภิกษุรูปนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย รชนิยสันทสูตรที่8จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 17 สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ข้อที่ 142 ถึง 146 หน้าที่ 92 ถึง 97